คลิปนี้จะเป็นการใส่เต้านะคะ ฝั่งนี้พี่หงใส่มาแล้ว นะคะ กึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือด้านใน เราจะยึดกับตะเข็บแล้วแต่นะคะจะยึดตะเข็บนอกหรือตะเข็บในก็ได้มีค่าเท่ากัน อย่างนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะยึดฝั่งนี้ให้ดู เวลาจะติดฟองเนี่ยติดเต้าเนี่ยค่ะถ้าเป็นทรงสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะอันนี้พี่หงพอกึงแล้วก็ พี่หงก็จะแต่ง ก่อนกึงเนี่ยพี่หงก็จะแต่งส่วนที่เยอะออกไป เขาก็เลยจะเป็นทรงเหมือนกลมๆแต่จริงๆแล้วทรงเขาจะสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเขาจะมีตัวอักษรนะคะตัว R อันนี้พี่หงกลัวเห็นไม่ชัดก็เลยเขียนเพิ่มขึ้นไปคือเขาจะพิมพ์บางๆนะคะ เป็นตัวนูนเล็กๆนะคะเขียนว่า R R ก็คือซ้าย R ก็คือขวาขอโทษทีค่ะพูดผิด L ก็คือซ้ายนะคะ ทีนี้ตอนที่เรานำมาขึงบนหุ่นนะคะแล้วเราก็หาอันนี้ต้องหากันเองนะคะ แล้วก็ยึดอย่างนี้นะคะทีนี้จะกึง พอจะกึงเนี่ยพี่หงจะกึงตะเข็บนี้ใช่ไหมคะแต่เราจะต้องไม่ให้เข็มหมุดเนี่ยเขาเลยไป เราก็ซ้ำอย่างนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะกึงฝั่งนี้แล้วก็ จับเข็มหมุดที่หัวผ้าเขาเลยเนี่ยออกมา แล้วเราก็หลบอันนี้ไปอย่างนี้นะคะ จับไปอย่างนี้ อันนี้คือแนวที่พี่หงขีดไว้พี่หงใช้ปากกาที่ลบด้วยความร้อนนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวนั่นไปแล้วโดนความร้อนเขาก็หายไม่ใช่ปากกาทั่วไปอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะคะ เป็นปากกาที่ ลบด้วยความร้อน นะคะเพื่อนๆถ้าทำงานเย็บผ้าควรจะมีนะราคาก็ไม่แพงหาใน Lazada นะคะ พี่หงก็ซื้อมาแบบเป็นห่อเลยเพราะว่า ด้ามหนึ่งมันก็ ใช้ ประมาณ2 อาทิตย์ก็แล้วแต่ว่างานแล้วแต่เนื้องานของเรานะคะ ทีนี้เราจะกึง ก็ด้นถอยหลังได้เลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้เขาติดนะคะ พี่หงจะใช้ด้ายเดี่ยวถ้าใช้ด้ายคู่เนี่ยเขาจะแข็งไป เข็มหมุดเนี่ยเรายึดฝั่งนี้แล้วเราก็กึงได้เลยเพื่อนๆจะเนาก่อนก็ได้นะถ้าไม่มั่นใจ ตรงจังหวะตรงนี้เขาจะนูน ต้องทำให้ถี่นิดนึงนะคะ แต่อย่าถี่เกินไปนะเดี๋ยวเขาจะย่น ให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าถ้าหลุดแล้วมาใส่ ทีหลังเนี่ยมัน จะยากละ แล้วก็มัดให้แข็งแรงเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรีดอีกสักทีหนึ่งนะคะ ยึดฝั่งเดียวก็พอไม่ต้องยึดสองฝั่งนะคะ เราก็จะได้ ทรง ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ละนะคะ เราใส่จริงๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะตึงอย่างนี้ ดูอกห่างนะคะ คือเนี่ยเวลาใส่จริงๆเนี่ยอกเขาก็จะตึงอย่างนี้ อกห่างก็จะประมาณเกือบ7 นิ้วครึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราไม่ดึงเนี่ยเราอย่างเงี้ยเราจะเช็คไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยเราจะเช็คไม่ได้เราจะต้องดึงให้ตึงอย่างนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวตรงยอดเนี่ยนะคะ เราก็ทำรอย ทำรอยทะลุออกมาอย่างนี้นะ ไว้เดี๋ยวเวลาใส่ซับในอะค่ะ เวลาใส่ซับในเราจะใช้ตรงเนี้ย ยึดทำตัวหนอน ทำตัวหนอนระหว่างตัวฟองน้ำ กับตัวซับในทำเป็นหนอนนะคะไม่ต้องกลึงให้ติดนะคะทำเป็นหนอนห่างๆให้เขามีความขยับได้นิดนึงนะคะ โอเคนะคะ